สวัสดีครับ เตรียมโตคือเก่าครับผม เอ่อมื้อนี้ก็จะไปต่อนกคือเก่าครับ แต่ว่าก่อนจะไปต่อนกท่าอาจารย์อีกผู้หนึ่งอยู่ครับ อาจารย์สมพร ก็มาเบิ่งบ้านท่านรองนำกันครับ อันนี้ครับ ท่านรองมื้อนี้เตรียมตัวนะครับถ้าอาจารย์สมพรเดี๋ยวถ่ายเบิ่งนกอยู่บ้านท่านรองให้เบิ่งก่อนครับ ว่านกหลายนกหน่อยพี่น้องข้างนกครับ เบิ่งเอาเด้อครับพุ่น เออ คนมักเลี้ยงครับ ท่านรองนายกไพฑูรย์นะครับ รองนายกนกหมาน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังทองอำเภอบันดุงอุดรนี่แหละพูดนะพี่น้อง จักหลายจักหน่อยนี่คนคนมักครับ ตัวใดบ่ดีก็ปล่อย ต่อมา นับหลงครับอยู่โซนนี่ผมว่าสิจัก โอ้ สิบ่แปรร้อยพุ่นบ่ครับ เอ้ยโพดโพครับ เล่นนกปีกายนี่เด้ครับนี่ <laughs> อืมคอกผสมเพิ่น พูดนะพี่น้องเอ้ย นกเก่านกไม้นกเตรียมฝึกนี่ผมว่าสิบ่เป็นร้อยพุ่นบ่ครับ นกสิพ่อฝึก เอาเบิ่งโซนนี้แล้วกลับไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งครับบ้านนี้อันนี้ฟังแต่เป็นตกบ้าน อ้าวพี่ฟังแต่เป็นออกครับบ้านนี้ อ่าชมกัน เนาะ
โซนนี้โซนนกต่อ
อ่าโซนทางนี้โซนนกต่อครับบ้านนกต่อนกฝึก โอ้ยอย่าให้นับเถอะครับ มันหลายโพด ผมก็เลี้ยงคือกันอยู่ดอกว่าแต่ว่าบ่เลี้ยงหลายป่านนี้สักสิบกว่าตัวเลยอยู่บ้านแต่ของท่านรองนี่เป็นร้อยสองร้อยพุ่นครับ เบิ่งเอาครับ <laughs> เอ้ย พุ่นน่ะ รถไถสองคันสามคันเอาไปไว้ใส่ เอา ตัวนี้เล่นคนครับ คู่อ่าง แต่ว่าเอาไปต่อแล้วบ่เป็นมวยครับ นี่ อันนี้เพิ่งกระทับเอาคือกันครับนี่ พี่เบิ้งพี่น้อง อาจารย์เอ้ยหลายๆท่านหลายคนผมก็บ่ค่อยได้ทายดอก เพิ่นบ่ค่อยเปิดแบงค์ไหมครับ แต่ว่าหลายจะแท้ก็สิแบ่งอยู่ก็บ่จักดอกว่า มีแต่ตัวงามๆครับ โอ้ นับบ่หวาดบ่ไหว เอา ก่อนจะไปตอนนกทายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งก่อนครับผุนหลายคัก เฮีย โอ้ จนมีหมองหอยครับ บ้านนี้อันนี้กงเพาะเด้อครับนี่
ครับ
อันนี้ก็กงเพาะ
แม่มาลี
แม่มาเลครับเพิ่นนี่ นี่ พุ่น ตัวนี้แม่มาเลครับนี่ เฮีย โอ้ ก็ย้อนเอาผมจะเอานกตัวใดเอามาให้อีกเพิ่นก็ยังเพิ่นว่าบ่เอาแล้วไหม หลายคักโพด โอ้ยเปิดแบงค์ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เด้อนี่ พุ่นตัวหนึงห้อยอยู่พุ่น พี่อยู่ต้นไม้พี่ก็มีครับนี่บ้านนี่โซนนี่โซนเพาะ มีอยู่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกรงครับกรงเพาะ อันนี้เจ้าปืนครับนี่ เออเจ้าปืนกำลังแมบอยู่หั่งครับ นกปลาลอยพี่น้องทับนกปลาลอยใส่แม่มาเล่ครับพอปลาลอย อันนี้ก็นกไม้แน่ก็มาแกม พูนมือปืนครับบ้านนี้ คอกทั้งนี้เป็นคอกมือปืนครับ โอ้พุ่นหอยอยู่พุ่น อันนี้ก็คอกผสมครับคอกของมือปืน ตัวใดอันนี้แน่ก็ให้เลี้ยงเอา พุ่นครับ เอาแบบธรรมชาติพี่น้อง โอ้ ยอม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 เลยครับ พี่ ซุ่มหนึ่งก็หอยอยู่พี่อีก <laughs> อันนี้คอกมือปืนครับนี่ นี่คอกมือปืน พุ่นคู่หนึ่ง พุ่น มีเบิดทุกอย่างครับ เอาตัดไปเบิ้งภาพมองคอก ร่วมครับบานนี่เฮ็ดไว้ พี่มองเพิ่นกำลังสิ จ้าง เขาเจ้าเฮ็ดคอกหลังบ้านให้ครับเป็นคอกร่วมครับ ความกว้างก็ประมาณเมตรกว่าความยาวนี่ประมาณจัก แปดเมตรพุ่นครับพูดอ่ะ โอ้ เอาคักอีหลีตัวนี้ บ้านท่านร่องห่างกันกับบ้านผมนั่นสามสี่โลครับ ก็เลยออกมาหาเพิ่นสิพากันไปต่อนกล่ะก็เลยได้โอกาสถ่าอาจารย์ใหญ่อีกผู้หนึ่งก็เลยถ่ายเบิ่งครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด พูดนะพี่น้องโอ้ มีทุกอย่างครับ คอกผสมนี่บ่ต่ำกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคอกคุณครับ มีทุกอย่างมีทุกอย่าง เดี๋ยว <laughs> โพดโพ เบิ่งอยู่ในนี้ครับบ้านนี้ เออแต่อยู่กงนี่ก็เป็นร้อยครับ บ้านนี้อยู่ในคอกนี่นี่ก็สิบ่เป็นสี่สิบห้าสิบโตพุ่นบ่ครับนี่ พูดอ่ะ โอ้ยเอาไว้จังไดแน่นี่แม่ มึงเนี่ย คอกมือปืนครับโพดแท้ ซุ่มบ่แม่นมือปืนก็มีบ่อยู่ในนี่ นกปลาลอยซุ่มเอาเอาใส่กรงนี่กรงร่วมนี่ไว้ก่อน ซ้ำเฮ็ดคอกแล้วบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ เอากล้องก็บ่โฟกัสเนาะ หลายคักหลายแน่โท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 เบิดเข่ามือละสอบครับนี่ หัวหารมือละ สิบยี่สิบโลอยู่บ่บุ เป็นยังไงเกิดเข้าเจ้าวันนี้มาสิแบ่งบ่ เอฟซีให้ที่เจ้าโทรมาสิแบ่งบ่นกหลายป่านนี้
ค่อยๆว่ากัน <laughs> ครับ
บ่ คันอยู่ใกล้ก็มาหาเพิ่นเด้อครับ
ครับแม่นๆ
อยู่บ้านวังสมบัติตำบลวังทองอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรครับ ก็ถามผู้ใดก็ฮู้ดอกว่ารองนายกไพฑูรย์รองนายกครับ โพดโพโพดโพ โอ้ย ผมก็เลี้ยงอยู่ดอกว่าบ่คักป่านนี้ เปลืองเขา <laughs> รถไถเพิ่นสองคันสามคันก็ไปจอดไว้บ้านยาย
ครับบ่มีหม้องจอด
เอาจังสั้นก็คลิปนี้ก็ผมสิเอา เอ่อเบอร์โทรท่านรองลงไว้อีดอกครับ หาที่พี่น้อง สนใจยังโทรหาเพิ่นเนาะ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับผม สวัสดีครับท่านรองครับ
เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่เด้อ น้ำมันกระทามันจวดใส่กัน วัดลองดอง